ขออัญเชิญคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์เผ่าพงวงอินทรา น้อมพรมาแด่ครูผู้เกษียณเทิน ผดุงนารีมุทิตาคารวะ โรงเรียนผดุงนารีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคามถือกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2469 เป็นโรงเรียนคู่บ้านคู่เมืองมหาสารคามที่มีประวัติดีเด่นและมีชื่อเสียงเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ยาวนานมากว่า 97 ปี ในปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนผดุงนารีมีข้าราชการครูครบเกษียณอายุจำนวน 5 ท่าน ซึ่งทุกท่านได้ทำคุณประโยชน์นานับประการให้กับโรงเรียนผดุงนารีและนักเรียนจวบจนถึงวาระที่ท่านจะเกษียณอายุราชการถือได้ว่าท่านคือปูชนียบุคคลผู้ทรงคุณค่าแห่งโรงเรียนผดุงนารีควรค่าแก่การยกย่องเชิดชู รายนามคุณครูผู้ทรงคุณค่าแห่งโรงเรียนผดุงนารีประจำปีงบประมาณ 2566 มีรายนามดังต่อไปนี้ 1. คุณครูยารุณีสิริกิจ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนเมืองสวงวิทยาอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2528 ย้ายมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนผดุงนารีในตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 6 โรงเรียนผดุงนารีเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2542 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษสังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคาม 2. คุณครูสุทัศน์วีระกิตินันท์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนเขาใหญ่พิทยาสรรค์อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2528 ย้ายมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนผดุงนารีในตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2546 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคาม 3. คุณครูธนิดารังเสนา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนบ้านแท่นวิทยา อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนผดุงนารี เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2559 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม 4. คุณครูเรไรสุปัญญบุตร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนนาดูนประชาสรรค์อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2527 ย้ายมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนผดุงนารี ในตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 5 เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2537 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม 5. ดร.ออนอนงเดชโยธิน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับ 2 โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2527 สอบโอนสายงานมาเป็นข้าราชการครูในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 ณ โรงเรียนร่มเกล้าพิทยาสรรค์ อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ย้ายมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนผดุงนารีในตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2553 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโรงเรียนผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาผดุงนารีให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร